ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับผู้โชคดีของเราคุณประภาสออกมาสวยนะคะผู้โชคดีกับการจับรางวัลเมื่อวันที่สี่สิงหาคมนะคะกับโปรโมชั่นบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือโฉมหน้าผู้โชคดีคุณประภาสอบมาสุยนะคะเป็นผู้โชคดีกับการเขียนฝาส่งชิงโชคกับโปรโมชั่นบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามนะคะแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะหรือว่าพ่อประภาสนั่นเองนะคะคุณพ่อประภาสจ๋ารู้สึกยังไงบ้างคะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอไซค์คะ
รู้สึกดีใจมากครับพูดอะไรไม่ถูกแต่ว่าขอขอบคุณบริษัท บาแดงที่มี ในโอกาสครั้งนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกดีใจมากๆเลย ตัวสั่นเลยนะครับเพราะว่าไม่เคยได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้ใครทุกคนที่ส่งไปเวลาทางบริษัทมาโทรมารีบรับเลยครับผมไม่ได้รับสายตั้งนานนะครับเพราะว่าเสียโอกาสนะครับแต่ว่าได้รับ ได้รับพอดีพอดีพอไอ้พูดนี้สั่นแล้วเห็นไหม <laughs> พอดีบริษัทไลน์มาหาผมแต่ว่าคุณเป็นผู้โชคดีผมก็เลยตอบกลับครับ ดีใจมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วพ่อทำยังไงคะถึงเป็นผู้โชคดีบอกพ่อแม่พี่น้องของเราหน่อยค่ะ
ที่โชคดีเพราะว่าผมดูโทรทัศน์ช่องสามสิบสองตลอดข่าวแล้วก็เรามีฝาอยู่แล้วก็เลยพอดื่มทุกวันวันละสองขวดแล้วเราก็มาเขียนเขียนวิตามิน บี สิบสองเขียนชื่อแต่ผมเขียนที่อยู่ด้วยแต่ไม่เป็นไรเราก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็พับยัดลงฝาแล้วก็บีบทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ไปส่งผมไปส่งที่ ซี เจ ซี เจ บรบือมีส่งที่ ซี เจ นะครับ เรามีโอกาสไปตลาดก็ไปส่งที่นั่นเลยครับ ขอบคุณครับ
แล้วพ่อประภาสส่งฝาไปทั้งหมดกี่ฝาคะ
ก็เยอะอยู่นะครับก็ส่งเรื่อยๆประมาณสามร้อยฝาครับ
ส่งไปประมาณสามร้อยฝานะคะก็เป็นผู้โชคดีได้รับรถมอไซค์นะคะแล้วคุณพ่อได้รับรถมอไซค์จะนำไปต่อยอดสร้างอาชีพอะไรคะ
ก็เราเป็นเกษตรกร ก็ไปทำไร่ไถนาแล้วก็ไปตลาดแล้วไปทำมาหากินนั่นแหละครับผม
จะขับรถไปทำเกษตรกรและจะขับรถไปทำไร่ทำนานะคะก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้นะคะพ่อประภาสจ๋าช่วยยืนยันการันตีให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองแวงนะคะว่าคาราบาวแดงแจกจริงไหมคะ
แจกกินครับคาราบาวแดงแจกกินครับ สู้ครับสู้ครับคาราบาวแดง
โชคดีถ้าคุณพ่อเชื่ออย่างนี้นะคะและลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนฝ่ายปฏิบัติการการตลาดคุณณัฐพงศ์สุขทองนะคะให้เกียรติมามอบป้ายกุญแจรถมอไซค์ให้กับผู้โชคดีของเราในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพี่ณัฐพลสุขทองนะคะ ที่ให้เกียรติมามอบป้ายกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ให้กับผู้โชคดีของเราในวันนี้ ขอเรียนเชิญมอบป้ายกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันทำสัญลักษณ์คาราบาวแดงค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ประภาสด้วยเนาะที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สไตล์บาวแดงนะครับ ก็ขอให้ไปต่อต่อยอดสร้างอาชีพนะครับ อีกต่อไปนะครับ ใครอยากเป็นผู้โชคดีดวงดีแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมส่งฝากันเยอะๆครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ยังอีกนานครับ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะฮะชาวหนองแวงไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
คุณพ่อประภาสจ๋า พร้อมที่จะสัมผัสความเป็นเจ้าของรถมอไซค์หรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่รถมอไซค์ได้เลยค่ะ บาวแดงชื่อคนไทยสร้างอาชีพปีสามแจกมอไซค์ทุกวัน แจกล้านทุกเดือน บิดกุญแจแล้วบีบแต่ยาวๆสามครั้งได้เลยค่ะ บาวแดงแจกจริงบาวแดงแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้วบาวแดงแจกแล้วบาวแดงแจกจริงบาวแดงแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิกไอสไตล์บาวแดง
พิสูจน์มา ตั้งหลายสิบปี